สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางเออฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ ช่องแอดนะคะ จะมีฮานอยสูตรแอดแล้วก็ฮานอยสูตรหลานนะคะ ชอบฮานอยสูตรแอดจัดฮานอยสูตรแอดนะคะ ชอบฮานอยสูตรหลานจัดของหลานได้เลยนะคะ ทุกคนทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ช่องของแอดนะคะก็จะอ่านี่นะคะ อันนี้ก็สำหรับท่านที่ถามมานะคะแอดก็ทำคลิปไว้นะคะทำคลิปไว้รอลงนะคะ ก็เลยเอาไปไว้ตรงช่องเอ่อสมาชิกนะคะเออถ้า เอฟ ซี อยากรับชมรับฟังก่อนใครนะคะ ก็ลองสมัครสมาชิกกับ YouTube ได้นะคะ จะเป็นคลิปที่แอดค้างไว้นะคะ ค้างไว้ก็คือรอปล่อยค่ะ รอปล่อยนะคะ พอถึงเวลานะคะ เราก็ปล่อยให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ แต่อาจจะไม่ทันใจ เอฟ ซี นะคะ บางท่านนะคะ อยากเห็นเลยนะคะ อยากดูเลยไม่อยากรอเวลาก็ไปสมัครกับ YouTube ได้นะคะ YouTube นะคะ ลองเบิ่งค่ะ แต่แอดก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรนะคะ มีแต่บอก เอฟ ซี ไว้สำหรับท่านที่สอบถามมานะคะสำหรับท่านที่สอบถามมาเนาะ แต่แอดก็ปล่อยนะคะ ปล่อยปกตินะคะ อาจจะมีช้าบ้างไวบ้างนะคะ แต่คือยังไงก็ก่อนก่อนเออเลขออกแน่นอนนะคะ ทุกคนเนาะเอามาดูกันนะคะ โอ้แต่พี่เออหลุดเลยนะคะ ทุกคนนอยกิจนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี หมายถึงนอยแยกนะคะ หมายถึงนอยแยกแต่ว่าตัวเจาะนะคะ ปังปูริเย่นะคะ แต่โอ้แต่กระหน่ำซัมเมอร์เซลนะคะ ดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าสายรูดนอยแยกนี่โอ้ยตายเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวเด่นนี่เข้าดีนะคะ ตัวเด่นพวกนี้ลองดูเด้อนี่ บางวันก็ปังนะคะ บางวันก็พังนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกที่แอดชอบนะคะ หลักร้อยก็ถือว่าได้ใช้ประโยชน์นะคะ หลักร้อยนะคะนี่นะคะ วี ไอ พี นะคะแปดนะคะ ถ้าเอามาใส่นี่ก็จะเป็นแปดเก้าแปดนะคะสามตัวตรงค่ะสามตัวตรงตารางก็แตกของเขาไปค่ะ แต่ว่าแอดก็จับไม่ได้นะคะ เสียดายมากนะคะนี่เก้าห้าศูนย์นะคะสองศูนย์เจ็ดบ่โอ้แต่เสียดายเนาะไม่มีนะคะ เราไม่มีสองศูนย์เจ็ดเลยหนึ่งหกหนึ่งนะคะ มีทุกหกหนึ่งนะคะนี่มีมีหนึ่งหกมีหนึ่งศูนย์หกนะคะ มีหนึ่งห้าหกมันออกหนึ่งหกหนึ่งเนาะเออจึ้งมากเลย โอ้ยังว่าเนาะอันนี้นะคะห้าหนึ่งนะคะ โอ้เข้าทุกหน่อยเลยนะคะ ดีใจด้วยตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะนี่หกกับเก้าเนี่ยมันปัญหาโลกแตกนะคะ ถ้าใครจะไปตัวเจาะอย่างเงี้ยรบกวนเอ่อกลับหัวนะคะกลับหัวเอาเด้อนี่ปัญหาโลกแตกนะคะ แต่ก็จะเข้าตัวเน้นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เก้าศูนย์ก็เข้าไปตรงๆเต็มๆนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ดีใจด้วยเนาะเอ่อ วี ไอ พี นี่ก็ตัวเน้นนะคะห้าเก้านะคะ พิเศษนี่ก็ตัวเน้นนะคะหกหนึ่งนะคะหกสองนอยกิจนี่ก็ตัวเน้นนะคะ นี่พวกนี้ตัวแอดชอบหมดกาชาติก็สามหกเนาะโอ้ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่ปังนะคะห้าหนึ่งก็เข้าปกตินะคะ มีแต่สี่ห้านะคะสี่ห้าไม่มาเลยนะคะสี่ห้าจะมาวันไหนไม่รู้ตาม สองสาม วันแล้วไม่มาเลยนะคะ สี่ห้าเนาะพอแอดให้สี่ห้ามันก็จะออกอยู่หกศูนย์เก้าศูนย์ หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเออจึงมากดีมากค่ะ พอเวลาเราไปตัวพอเวลาแอดให้หกศูนย์เก้าศูนย์ไม่เห็นมันจะมานะคะอ้าวแล้วก็เปลี่ยนไปตามสูตรนะคะตัวใหม่แล้วนะคะ มาดูกันนะคะฮานอยรวมนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะเดือนเจ็ดนะคะทุกคนปีหกแปดนะคะเด่นนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะทุกคน แปดหกเก้านะคะแปดหกเก้าเม็ดเดียวนะคะแปดหกแปดเก้านะคะเม็ดเดียวนะคะกันนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหกนะคะแปดหกแปดเก้านะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สองศูนย์นะคะนี่ก็เจ็ดแปดเก้าเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะทุกคนอันนี้แอดอ่านให้ฟังอย่างนี้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะมาดูตารางของเรานะคะตารางนะคะให้ไปที่เก้าเอ่อเจ็ดเก้าหกนะคะหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสองนะคะเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสองนะคะศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดสองนะคะศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะเลขทูบที่จุดนะคะแต่ก็ไม่เข้าเลยนะคะวันนี้เนาะสี่หนึ่งสอง สี่เจ็ดสอง สี่ศูนย์สองแอดจับเองค่ะทุกคนแอดจับเองเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะแอดได้แต่เลขต่ำๆนะคะทุกคนนะเอามาดูนอยกิจนะคะให้ไปที่เจ็ดแปดนอยพิเศษห้าหกนะคะนอยปกตินะคะหนึ่งห้านะคะนอย วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งนะคะนอยกาชาดนะคะศูนย์สามนะคะนอยสามัคคีนะคะ ศูนย์หนึ่งนอยพัฒนาหกเจ็ดนะคะหลักร้อยของเรานะคะหนึ่งสองสามนะคะอันนี้คือหลักร้อยของเรานะคะอันนี้ก็ทำเป็นแปดหกเก้าได้นี่แปดเก้าหกนะคะสามตัวเม็ดเดียวเผื่อแตกนะคะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่จะไปแตกรัฐบาลไทยบอกค่ะลองดูเด้อค่ะโอ้ยแอดแล้วชอบไอ้ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองหกสามห้าสามไปอย่างนั้นเนาะ มันอาจจะหนีเลขดังก็ได้นะคะทุกคนรัฐบาลไทยนะคะใช่ไหม อาจจะหนีเออแต่ว่าตระกูลทั้งพวกโซนทั้งเลขสูงนี่ดังเนาะ เอามันอาจจะมาออกห้าสองตัวเดิมก็ได้นะคะมันขนาดหกศูนย์มันยังออกซ้ำเลยเนาะรัฐบาลไทยนะคะเอาไปตัวไหนกันก็ขอให้หมานนะคะไปตัวไหนก็ขอให้หมานถามแอดว่าสองสามทั้งใจ สองสามนะคะ เด่นสองสามเลขบ้านเลขรถนี่แหละค่ะทุกคนเลขบ้านเลขรถนะคะ เอาตายแล้วอันนี้เก็บหมดเลยนะคะแอดก็ไปเลขบ้านเลขรถนะคะก็ซื้อทุกงวดอยู่แล้วนะคะเลขบ้านเลขรถซื้อไว้ค่ะ เวลาออกมาสิบ่ได้เสียใจค่ะบ่ออกก็เสียใจ ออกก็ดีใจค่ะเอานี่นะคะแคปเลยนะคะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะแนวทางนะคะโหทั้งลาวพัฒนาทั้งอะไรนะคะแอดจะทำทันไหมเนาะนะคะไหนจะลุ้นรัฐบาลไทยอีกนะคะถ้าไม่เจอแนวทางก็เจอกันนู่นแล้วค่ะวันพุธนะคะ ถ้าแนวทางไหนลงไม่ทันนะคะหรือว่าสรุปไม่ทันนะคะเจอกันวันพุธนู่นละ <laughs> เอาวันอังคารในรุ่นรัฐบาลไทยจ้ะ ลุ้นรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูเด้อค่ะหมานเฮงปังกันนะคะ ช่วงช่วงหวยออกนี่สิวุ่นวายแน่ค่ะ วุ่นวายนะอ่ะลองดูเด้อ อันนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง โอ้ยแอดลืมให้เบิ่งเลขปฏิทิน <sighs> ง่วงจังเลยนะคะทุกคน นี่โอ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วแอดก็จะนี่ โอ้ยจะได้อัดคลิปไอ้ดีไหมนะคะ ทยอยอัดแนวทางลงนะคะทุกคน เอาลองดูเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ แนวทางไหนล่าช้าก็เอาจังว่ากันค่ะ ทุกคนลุ้นรัฐบาลไทยก่อนนะคะลุ้นรัฐบาลไทยก่อนเนาะ จิตใจไปอยู่กองสลากคุณละค่ะตอนนี้นะคะ ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้วนะคะ <laughs> เอฟ ซี วะ โอ้ยคือลุ้นคักแท้แอดโอ้ยลุ้นไปจังสั่นละค่ะ พอได้ม่วนได้หัวได้อันนี้นำหมู่เนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเลยนะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง โอ้ย แนวทาง อันสูตรเม็ดเดียวข่อยก็จะแม่นหลุดดีคักเด้อข่อยสิเปลี่ยนเป็นสูตรใดล่ะบาดข่อยต้องไปหาสูตรใหม่ซะแล้วค่ะเอาลองดูค่ะ ทุกคนนี่นะคะ แคปเลยนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะอ้าวแคปแล้วบ่สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ